เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน
พวกเรา NMAX Max เอาเรื่อง ต่างคนต่างคูล ต่างที่ต่างเท่ NMAX เลยเด้ มาเท่ด้วยกัน
ไงล่ะคะคุณผู้ชมขาสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะ สัปดาห์ก่อนพี่เจี๊ยบสรุปเรื่องของคลาสของ 125 cc ไปแล้วกับ Yamaha Grand Filano
ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้กำลังแรงเรื่องของการนำไปแต่งการไป modify ไม่ต้องกลัวพัง
อ่าฮะ
ถ้าคุยกับพี่เจี๊ยบไม่ต้องกลัวพัง
ครับ
นี่คือสายเลือด Yamaha แท้จริงนะคะอ่ะสัปดาห์นี้เรามากันที่เคสของ 155 cc แนวนี้จะเป็น automatic แบบ touring ได้
ครับ
ยาวๆ ขี่สบาย modify ยากไหมพี่ มีกี่แบบ
โอ้ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าของแต่งเยอะมาก
NMAX เนี่ยนะ
เยอะมาก คือต้องบอกก่อนว่าไม่เป็นจะเป็นมีหลายๆคนสอบถามกันมาเยอะมากว่าพี่ NMAX 150 กับ NMAX 155 เนี่ย มันใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ไหมผมบอกเลยใช้ร่วมกันได้
อืม อืม
โดยเฉพาะเสื้อสูบใช้ร่วมกันได้
อืม
ลูกสูบใช้ร่วมกันได้นะครับวัสดุอื่นๆใช้ร่วมกันได้นะครับ
อืม อืม
ยกเว้นข้อเหวี่ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่า
อืม
เครื่องยนต์มันจะเหมือนกับตัว Aerox
แต่ปรับแต่งในเรื่องของกำลังใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว NMAX เนี่ยมันออกเป็นแนวรถ cruiser รถ cruiser คืออะไรรถ cruiser คือดีไซน์รถมันจะคล้ายๆพวกเหมือนพวก X-Max พวก T-Max ก็คือทรงรถมันจะปะทะลม
อืม ก็เป็น Max Series นั่นแหละอืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในตระกูล Max Series เนี่ยนะครับอันดับแรกเลยถามว่าอ้าวแล้วคงเครื่องยนต์เหมือน Aerox แล้วมันจะวิ่งสู้กันได้เหรอ
อืม
ต้องบอกว่า พอเป็น NMAX นะครับ ข้อเหวี่ยง NMAX เนี่ยมันจะหนักกว่า Aerox เนี่ย1กิโล
หนักกว่านะคะคุณผู้ชม
หนักกว่าเพื่ออะไรหนักกว่าเพื่อให้มีแรงเหวี่ยง โหลดน้ำหนักมากแรงเหวี่ยงเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้มันสามารถที่จะเหวี่ยงแล้วสามารถให้รถเนี่ยดันลมได้ อันนี้เป็นลักษณะของรถ
อืม
cruiser อยู่แล้ว
เป็นลักษณะเฉพาะตัวของรุ่น
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย yamaha เปลี่ยนสีเปลี่ยนลายอีกแล้วไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลย
อืม
ต้องบอกก่อนว่ารถหลายๆยี่ห้อนะครับโดยเฉพาะ yamaha
อืม
ต่อให้เปลี่ยนสีลายกราฟิกไอ้นู่นนี่ก็ตามมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีบางส่วนซึ่งบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ระบุไว้
อืม
แต่อยากบอกให้รู้เลยว่ารถทุกชนิดในโลกนี้นะครับขึ้นชื่อ minor change เนี่ย
อืม
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งบางครั้งบริษัทก็อาจจะไม่ได้ระบุมาอาจจะไม่ได้บอกมาแต่ที่แน่ๆนะครับคำว่ารถ minor change เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจุดระเบิด ในเรื่องขององศาการจุดระเบิดในเรื่องของ mechanic บางอย่างที่จะทำให้รถแต่ละรุ่นเนี่ย มีการพัฒนาให้มีกำลังแรงม้าเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าจะมีแรงม้าเท่าเดิมก็ตาม แต่มันจะไปได้แรงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเหมือนเจ้า NMAX เนี่ยนะครับ ตัวใหม่เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีรอบเครื่องยนต์เนี่ยที่กว้างขึ้น
อืม
นะฮะ power band ที่ค่อนข้างจะ power band ก็คือกำลังที่มันสามารถที่จะแบบไปในรอบที่ต่ำแต่สามารถมีกำลังผลักลมไปได้
อืม
หรือว่าผ่านลมไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คำว่ารถที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เห็นเปลี่ยนแต่ลายเนี่ย
อืม
อันเนี้ย สำหรับผมนะครับที่เจอมาเนี่ย คือผมทำรถ ผมรื้อรถ
อืม
ผมก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางที กล่องอาจจะมีจุด mark สีคุณลองไปดูได้เลย กล่องแต่ละใบแต่ละรุ่น ต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันแค่เปลี่ยนปี mark สีที่กล่องก็จะไม่เหมือนกันละ
อืม
นั่นหมายความว่าไอ้กล่องตัวนี้อาจจะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์บางอย่าง ซึ่ง
ต้องพัฒนาดีขึ้น
ระบบบางอย่างเขาไม่สามารถที่จะ บอกเป็นตัวเลขหรือบอกเป็นกราฟออกมาได้ ผมยกตัวอย่างเช่นกล่องมีโอตัวเก่ากับตัวใหม่ นะครับมีโอตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยนะครับไฟก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
นะถามทำไมสมัยก่อนคนถึงชอบเอากล่องนูโวไปใส่มีโอ
อืม
เพราะกล่องนูโวรถนูโวมีน้ำหนักมากกว่า พอเอากล่องรถที่มีน้ำหนักมากกว่า ไปใส่รถที่มีน้ำหนักเบากว่า มันก็จะชูดตัวได้ดีขึ้น
อืม
เหมือนกันรถ NMAX ตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องของการจุดระเบิดนะครับ
อืม
เพื่อให้มันเนี่ยสามารถผลักรถได้ sprint ดีกว่าเดิม หรือว่าออกตัวได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเจ้า NMAX เนี่ยก็เลยบอกว่าการตอบโจทย์ของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ผมชอบมากเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรถที่นั่งแล้วขับสบาย
อืมอืมอืม
นะครับ สาย touring เนี่ยบอกเลยว่าขายดีมาก ในต่างประเทศบอกเลยว่าขายดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ขับขี่สบายและที่สำคัญคือหล่อเท่
อืม
จะไม่จะเป็นใส่สูทแล้วขับ ไม่ว่าจะไปชุดสูทใส่ fairing เต็มใส่ชุด เสื้อแจ็คเก็ตเต็มหมวกกันน็อก
มันได้ทุกสไตล์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย NMAX เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยตัวนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยรอรีวิวได้เลย คือตัวนี้ผมทำขึ้นมาเพราะ ตอบสนองตัวเองด้วย แล้วก็มีลูกค้ามาบอกว่าพี่ผมไม่อยากทำเครื่อง
อืม
แต่เรื่องทำเครื่องไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวนี้มันทำได้ ทุกฟังก์ชันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น
อืม
180 cc 200 cc 220 cc 210 cc มันทำได้หมด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำได้หมดใช่ แต่ สิ่งหนึ่งที่ มันมีคนทำแล้วยังไม่ตอบโจทย์ลูกค้าก็คือ
อืม
ทำยังไงจะให้รถเดิมๆเนี่ย มันวิ่งแตะ139 140 โดยที่ไม่ต้องโมเครื่องยนต์เลย
อืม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  อืม
ทุกอย่างเดิมนะครับ ลูกสูบเดิมหัวฉีดเดิม ลิ้นเร่งเดิมไม่ได้ล้วงนะครับ แล้วก็ ท่อกรองอากาศไม่ใช่ท่อสแตนเลสนะเป็นท่อยางเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นให้
อืม อืม
พอเราฟังคอมเมนต์จากลูกค้าเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำอะไรเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเราก็เลยทำคันนี้ขึ้นมานะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่า เครื่องยนต์เดิม
อืม
ไล่ข้าง
อืม
ข้างเนี่ยเป็นสูตรของเรา
อืมสูตรเฉพาะ
ข้างเป็นสูตรของเรา
อืม
สูตรเฉพาะ แล้วก็ท่อไอเสียก็เป็นสูตรของเรา
ก็สูตรเฉพาะอีกเช่นกัน
ใช่เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้หนึ่ง
อืม
เวลาวิ่งแล้วเนี่ย การกินน้ำมันจะลดลงกว่าเดิมเนี่ยเกือบ 20% หลายคนบอกว่าอุ้ยรถแต่งรถ modify ไงก็กินน้ำมัน
ถูก
ใช่ครับ แต่ถ้าคุณทำถูกวิธีมันจะประหยัดน้ำมัน
อืม
คิดง่ายๆนะถ้าคุณทำไงก็ได้ให้รถคุณเปิดคันเร่งน้อยที่สุดแล้วรถทะยานออกไปเท่ากับรถเดิม
อืม
นั่นแหละรถคุณก็จะประหยัดน้ำมันลง
อืม
ถามว่ารถ up CC ในบางรุ่น ทำไมกินน้ำมันเยอะ แต่ทำไมรถ up CC ที่เราทำทำไมกินน้ำมันน้อยกว่ารถ standard เพราะรถพอมันมีแรงม้าเพิ่มขึ้น คุณปรับย่านองศา cam ให้มันเหมาะสมให้เกิดการคายไอเสียให้คงสมดุลเรื่องพลังไว้ แคมถ้าเปิดเยอะเกินไป อาจจะได้เรื่องรอบแต่เสียเรื่องกำลัง
อืม
มันก็จะทำให้รถคุณแรงแต่กินน้ำมัน
อืม
แต่ถ้าคุณปรับให้รถมันมีกำลังด้วย แล้วมีแรงม้าด้วย แล้วมีแรงบิดด้วยเนี่ยแน่นอนคุณแตะคันเร่งเดียวรถปะทะยานไปแล้วเพราะฉะนั้นการกินน้ำมันมันก็จะนิดเดียวตามมือคุณบิด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งรถมันมีหลากหลายวิธีนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้แคมตัวละ300
อืม
500ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับต้องบอกก่อน
อืมอืมอืม
ต้องเป็นแคมที่มีคุณภาพชิ้นส่วนลูกสูบแหวนที่มีคุณภาพชิ้นส่วนของระบบการหล่อลื่นที่มีคุณภาพนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า
อืม
NMAX เนี่ย เขา modify กันเนี่ยถามว่า ในเมืองนอกนะครับโมกันถึง220
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
รถ155 ซีซีนะพี่
ใช่ใช่แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าทำให้วิ่งเอาง่ายๆว่า107 108ขึ้นไปเนี่ยคุณเลิกห่วงเรื่องความทนทานได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกเฮ้ยพี่ผมไล่ข้างก็วิ่ง140นะพี่ up CC พี่ก็วิ่ง140 150เองเหรอ แต่ถามว่าการไล่ข้างแล้ววิ่ง140คุณต้องใช้เวลานานกว่าจะขึ้น140แต่ถ้าคุณ up CC มันก็จะแป๊บเดียวถึงเอาง่ายๆว่าออกจากกรุงเทพไปชลบุรีด้วยกันยังไงรถ up CC ก็ถึงก่อน กินน้ำมันน้อยกว่า
อืม อืม
ถูกไหมครับในขณะที่รถที่ไล่ข้างเยอะๆแล้ววิ่ง140เท่ากันเนี่ยแน่นอนมันอาจจะกินน้ำมันมากกว่า หรืออาจจะกินน้ำมันน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนที่ทำนะครับ
สัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยมาเสนอกับคุณผู้ชมติดตามชมไม่ดีตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน